ใครอยากได้แชมป์พรีเมียร์ลีกก็ขอให้ได้นะช่วยกันกดไลค์มารัวๆนะครับกิจกรรมนะครับฟีฟ่า4สงกรานต์อันนี้ถึงวันที่20นะ สำหรับกิจกรรมสงกรานต์นะฮะเฮ้ยอันนี้มันมีแลกเหรียญสุดคุ้มมาอีกแล้วว่ะทุกคน สวยผมตังไม่พอว่ะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าผมเติมเพิ่มแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเอาไอ้1,500แล้วกัน คลิปนี้มันได้แค่กองหน้าไม่เป็นไรเราลุ้นเฟร์นันโดตอเรสนะครับ เอาไม่ทันแล้วว่ะแม่งเอาตำนาน stat 109ไปแล้วว่ะบวก8ออกง่ายมากใช่เหรอโอ้ไม่ทันแล้วว่ะแม่งติ๊กเกอร์ออกหน่อย ก็แค่นั้นแหละ รับของรางวัลนะครับ เป็นการตำนาน109 OVR นะฮะต่อไปเราเลือกบวก8นะ เอา TT บวก8ครับผมไปดูช่องอื่นได้โดอ้วนใช่เหรอ คือเอาตรงๆป่ะพี่ไม่ได้ตามใครเลยฟีฟ่า4พี่ไม่ได้ตามใครเลยเฮีย ไม่ได้ตามใครเลยฟีฟ่า4เนี่ย เฮ้ยมีดาบ60ด้วยเหรอ ดาบ60บวก6นะครับ แกเรตเบลมา CB ครับ แวร์ตองเก้น 3,000 ได้อยู่ โอ้โห พี่กาเก็บตังค์ซื้อตัวอะไรครับไม่รู้เหมือนกันครับตอนนี้พี่แบบว่า ไม่มีเป้าหมายเลยในการเล่นฟีฟ่า4เก็บตังค์ไปเรื่อยๆกาตีบวกโดตอนนี้อยากตีบวกโดขึ้นบวก5ให้ติดอันนี้คือความฝันสูงสุดของพี่นะครับ อันนี้เช่า3วัน ลูนี่ retire แล้วนี่หว่า เฮ้ยเทียรี่อองลีว่ะมาแล้วดวงผมมาแล้ว 45,000 อองลีปีนี้แจ่มอยู่นะ กองหน้าเหรอผมเปิดไอคอนธรรมดาก่อนนะ เดี๋ยวเราเปิดไอคอนแพ็คธรรมดาก่อนนะครับ มีทั้งหมด1ใบนะครับ ใครจะมาก็มานะผมก็ เอาตรงๆนะผมก็อยากได้ตัวที่ทุกคนรู้กันอยู่ เฮ้ย
Oh my God! I bet he's not recording. Are you recording, Crick?
เสียงแหบเลยกูลุดกุลิต ลุดกุลิต ลุดกุลิต 25,000 นะครับ ก็ผมบอกแล้ว ทำได้ 25,000 ดูเอาแล้วกันประเทศไทยเปิดนี้ก่อนแล้วกัน OVR 98 นะครับมี3ใบ แฟรงค์ไรกาด ตะกี้แฟรงค์ไรกาด เอาตะกี้ผมบอกกุลิตเหรอ แฟรงค์ไรกาดแม่งสงสัยง่วงนอนเควินเดอะบอยโอ้โห 10,000 M ตะกี้ได้ไรกาด อะไรของกูเนี่ยลุดกุลิต ลุดกุลิต อาร์เจนตินานะครับนอนบ้างนะพี่อาร์มเอ้ยนอนอยู่นอนอยู่ ก็วันนี้ไปเจอพี่ฟานมาเนี่ยพี่ฟานบอกอาร์มมึงได้นอนบ้างหรือเปล่า อันนี้เปเรสนะครับผม 3,900 ล้านนะครับอยู่ไหนวะทุกคน20 UCL บวก5นี่เหรอ อันนี้เหรอ20 U เหรอ อันนี้เหรอน่าจะอันนี้แหละมั้ง ไม่ได้ตามเลยว่ะอ่ะเปิดเลยแล้วกัน3ใบ นะครับเผื่อได้ตัวดีๆเผื่อได้ตัว20 UCL โอ้จบแล้ว MC หน้าเดิมๆเอดินเซโก้กูว่าแล้วมีมึงคนเดียว เอดินเซโก้ เฮ้ย เอาวิ่งเลยครับผมเบอร์12เฮ้ยมาเซโล MC อีกแล้ว 70,000ดูแล้วมันไม่น่าได้ลุ้นว่ะทุกคน ผมเปิด GR บวก8เลยแล้วกัน จริงๆที่เลือกมาอยากได้ปอปกบานะครับบวก8มากก็เลยเลือกมานะวันนี้มีคลิปนะตอนเช้าเนี่ยผมอยากได้ปอปกบาผมถึงได้เลือก สาธุปอปกบานะครับช่วยกันกดไลค์มานะครับรัวๆ มาทุกคน จงพิมพ์ชื่อนักเตะที่อยากได้มาคนละ1ตัวนะสำหรับ PGR สวัสดีครับน้องเบส ลูกากูดีไหมถ้าได้ลูกากูมาเดี๋ยวจะรีวิวรถถังฝั่งทนมาแล้วผมเล็งไปที่ปอบอกบาแล้วคลิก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 เดี๋ยวรอคนดูพิมพ์ก่อนมาเลยครับผม GR บวก8ผิวโอ้โห ผิวสว่างมาเลย LW ลีลอยซาเน่ครับ พบหน้าผู้ชายคนนี้ได้ตามสื่อโซเชียลเมื่อวานนี้นะฮะลีลอยซาเน่ ไม่ได้ชมนะครับโดนด่าเลยเดี๋ยวลีลอยซาเน่เนี่ย ลีลอยซาเน่นะครับโอ้โห มันดีไปวะทุกคน ลีลอยซาเน่ดีป่ะเฟนันโดตอเรส มีตัวอะไรแพงๆอีกนะครับเทียรี่อองรีนะฮะ หลายตัวเลยครับผมกองหน้านะครับ แล้วก็หลายตัวถูกๆเหมือนกัน มาเลยครับ เฟนันโดตอเรสครับผม FW วิ่งแล้ว เฮ้ย โอ้โหเทเซเก้ 6,000 ล้าน เตรเซเก้นะครับ ผู้ติดตามใน YouTube ถึงแสนหรือยังครับยังเลยครับผู้ติดตามประมาณ 40,000 OVR 92เอ้ยนี่เห็นไหมผมง่วงจริงนะเนี่ย OVR 109 นะครับ แล้วเดี๋ยวกูต้องไปทำคลิปข่าวด้วยเปิดแม่งเลยแล้วกันว่าไม่ต้องลีลาแล้วหงุดหงิดว่ะ ตัวดีๆมาเดี๋ยวนี้ GM ไม่ไหวแล้ว โอ้โหแล้วใครแพงมั่งคานาวาโล 10,000M หน้าเหมือนกรรมการในนี่เลยว่ะในเกมฟีฟ่าออนไลน์4อะ ฟาบิโอคานาวาโลนะครับ โอ้โห ได้ดีสุด น่าจะเป็นแฟรงค์ไลกาดนะฮะ การ์ดที่ไม่มีรูปอ่ะใช่เหรอไหนการ์ดไม่มีรูปอ่ะทุกคนช่วยหาดิ มีด้วยเหรอวะการ์ดไม่มีรูปนี่ไง ได้รับนักเตะ1คน ปีอะไรวะเนี่ย อันนี้คือการ์ดในตำนานใช่ไหม OVR 80 บวก <laughs> เฮ้ย ปีฮอต CB โอ้โห เบคอนครับผม <laughs> ใครวะเฮีย มึงเป็นใครเนี่ย B R I บิยองซง บิยองซงนะฮะบิยองซง ผม search ชื่อใน Google อยู่ทีมนีดอองโทนี่ บิยองซง มีม้าอะไรล่ะ มีม้าอะไรล่ะ ใครก็ไม่รู้ เฮ้ยอยากตีขึ้นบวก8ว่ะเจ็ดโดถล่มวังมังกร เปิดได้มันก็ขะเฮ้ย ตีโดอ้วนป่ะ ช่วยกันกดไลค์มารัวๆนะครับ ให้กับโดอ้วนผมใช้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับวัยรุ่นอังกฤษเด็กหง limited เลยนะเว้ยเป็นเครื่องสังเวยนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้เด็กหงอยู่แล้วนะฮะใน ID ก็ใช้เป็นเครื่องบูชายันเลยละกันโรนัลโดหลุยนาซาริโอเดเลมา โอ้ยเหลือบวกหนึ่ง <laughs> โอ้โห เจ็ดโดถล่มวังมังกรครับผม ขึ้นบวก4นะครับราคา 68,000 ล้าน
ประเทศไทยต้องชนะครับ